No hay marcha atrás, olvida todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás, olvida todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás, olvida todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสอนการติดตั้ง Zentyal ผ่าน VMware ครับ ทำตามผมนะครับ กด next ครับ เลือกเซน firewall ที่เราเก็บไว้แล้วก็เลือกติ๊กมา แล้วจากนั้นก็กด next ไปครับ next ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ กดไปเรื่อยๆนะครับ ตามตามผมเลย
Welcome to Team S T R Remix by D J T R
จากนั้นให้เลือกภาษาตามที่ผมเลือกเลยนะครับ ต่อไปให้เลือกเอาอันแรก จากนั้นให้เลือกตามที่ผมเลือกเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กด No แล้วเลือกภาษาที่ใช้ จากนั้นรอให้ Zentyal install ไปจนเสร็จ รอไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้จะนานนิดหน่อย จากนั้นให้เราตั้งชื่อ hostname ที่เราจะใส่ไป อ่านกัน หลังจากนั้นจะมีหน้าให้กรอกชื่อ username ในที่นี้ให้ใส่ตามรูปคือ administration เลยนะครับ จากนั้นให้เรากรอก password ที่เราต้องการ จากนั้นจะให้ใส่ password อีกครั้งที่สอง แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่ามันจะ install เสร็จ หลังจากนั้นให้กด yes นะครับ
Remix by D J T R N D J
หลังจากนั้นให้ใส่ username password ตามที่เราตั้งไว้ ถ้าล็อกอินสำเร็จจะเจอหน้าจอสำหรับติดตั้งแพ็กเกจต่างๆ เมื่อเลือกแพ็กเกจที่ต้องการเสร็จให้กด Install จะแสดงหน้ายืนยันการ Install เมื่อ Install เสร็จก็จะมีหน้าต่างให้ตั้งค่า LAN Class ให้เลือกตัวไหนออกข้างนอกหรือภายใน ต่อไปเป็นการกำหนด ไอ พี address LAN Class ของแต่ละตัว เมื่อ Install เสร็จก็จะขึ้นหน้าต่าง รูปให้กดตามที่ผมกดเลยนะครับ เมื่อเข้ามายังหน้า Dashboard ก็แสดงเมนูทุกอย่างสถานะทุกอย่างของ Zentyal หลังจากนั้นเข้าไปที่ General
Welcome K H mix dot com.
ให้มาเปลี่ยนค่า Administration เป็น แปดสี่สี่สี่ หลังจากนั้นให้กด Save เพื่อเซตค่า ไอ พี
Olvidar todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás. Olvidar todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba, que bomba. No, no hay marcha atrás. Olvidar todos los demás. No, no hay marcha atrás, caramba.
เมื่อทำการเซฟเสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่หน้าของ Windows เซเว่น แล้วกรอก ไอ พี เครื่องของ Zentyal หลังจากกรอกเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เราก็ใส่ username กับ password ตามที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนที่เราติดตั้งแล้ว เมื่อกรอก username แล้ว password ก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เป็นการอันเสร็จสิ้นแล้ว